เมื่อนี้มาเลาะอยู่สมุทรสงครามหรือว่าแม่กลองนะครับ โครงการสสว เอส เอ็ม อี สสว Connect นะครับพ่อใหญ่พลพาเลาะ พาไปเบิ่งวง มาจากโคราช เล่นมโหรีสไตล์อีสานบ้านเฮาโดย ก็คือวงโปงลาง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งกันเนาะ
ปราสาท ปราสาทพิมายปราสาทหินพิมาย
สวยเนาะ
สวยงามที่สุดใหญ่ที่สุดในประเทศเรา มาป่าไปดู
พาน้องไปดูเด้อ
ไปเลยไปแล้วกันเลย
จ้า
พิมายนะพิมายพิมายพิมายมีปราสาทหินปราสาทหินดินเมืองพิมาย คนโบราณเขาเอาหินมาก่อมาเรียงก่อและตัวเดินกันไว้ก่อกำแพงแต่งซุ้มประตูก่อกำแพงแต่งซุ้มประตูและล้อมปราสาทอยู่อย่างมีความหมายสลักลวดลายลีลา สลักลวดลายลีลาแต่งดงามสง่ามีคุณค่าหลายท่านปู่ทวดยายทวดของเราท่านปู่ทวดและย่า พิมายมีปราสาทหิน
จ้า
ปราสาทหินดินเมืองพิมาย ต้องรักษาเอาไว้ ต้องรักษาเอาไว้นะไม่โกพิมายนะโกไทยทางคนไม่โกพิมายนะโกไทยทาง
ไปพี่ไม้กับไปไหนต่อจ้า
ไปพิมายเราต้องไปนี่
ไปไหน
สุดยอดของโคราชเลย
อะไรจ้า
พาไปปั้นดินเผา
โอ้ยพี่สาวอำเภออะไร
อำเภอด่านเกวียนบ้านด่านเกวียน บ้านด่านเกวียนตั้งอีก
กระโทกโชคชัย
กระโดดโชคชัยไปโคราชต้องไป
อย่าหาพาน้องไปดูเลย
ไปเลยที่พาไปดูกัน ด่านเกวียนละด่านเกวียนด่านเกวียนละไม่มีล้อเกวียนละมีแต่ล้อรถยนต์ ถ้ามองก็ยังมุนมน มองก็ยังมุนมนโอ้ก็คงมาจ้างปั้นดินเผา อย่าปั่นโครกปั่นโอ่งปั่นอ่างแม้กระทางมาปั้นตาตกเท่า ถ้าปั้นตัวตุ๊กตาตุ๊กตุนนะจะมีแม่มดมาเป็นดินเผา จากที่เราได้มีราคา จากที่เราได้มีราคาฝรั่งมันค่ายังขายให้เขา เดี๋ยวนี้นะด่านเกวียนบ้านเราเดี๋ยวนี้นะโคราชบ้านเราเล็กน้อยคนเฒ่าแต่สนุกทำนาเล็กน้อยคนเฒ่าแต่สนุกทำนา ปั่นโครกปั่นโอ่งปั่นอ่างแม้กระทางมาปั้นตาตกเท่า ตัวตุ๊กตาตุ๊กตุนจะมีแม่มดมาเป็นดินเผา จากที่เราได้มีราคา จากที่เราได้มีราคาฝรั่งมาค่ายังขายให้เขา เดี๋ยวนี้ด่านเกวียนบ้านเราเดี๋ยว ที่โคราชบ้านเราเด็กน้อยคนเก่าแต่สนุกสำราญเด็กน้อยคนเก่าแต่สนุกสำราญ
อาบัดนี้พ่อใหญ่พลพาเลาะมาเลาะอยู่บึงอีกแล้วคือเก่าละพี่น้องเอ้ยมาอยู่นี่ ซอยวัดสุขใจสิบห้าผู้ใดบ่เคยมาจักเทื่อก็แล้วแต่แต่ว่ามื้อนี้มา อยู่บึง พ่อใหญ่คำปุ๋ยกับแม่ใหญ่เหลา เงางามกำลังเฮ็ดแนวกินนี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่งเฮ็ดแนวกินมาเบิ่ง ยับกล้องมาพี่ เอามาบัดนี้มีเหลาจะเฮ็ดหยังเนี่ย
โอ้ยสิก้อยเนื้อตัวละ
เนื้ออหยังน้อบัดนี้เนาะโอ้เนื้องัวเนื้องัวเนื้องัว
ก้อยขม
เออ เนื้องามๆครับเนื้องาม
ค่ะเนื้อดิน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 ค่ะ
ๆดินทบๆมาเลยนี่นี่ตรับนะตรับนะตับนะครับบ่ได้ซอยจูคือจังอีดโป่งล่างสะออนดอก
ตับค่ะตับ อันนี้ อันนี้เครื่องใน
อัน
คันแท่หน้าตัวนี้ยังสามสิบกีบ
ขอบ อันนี้สามสิบกีบอันนั้นขอบกระด้ง อันที่เหลือนี่ก็จะเฮ็ดออม มีเพียมีเลียด นะครับ
มีลี
มีเลือดนะครับมี มีฉลองงองามเราจะทำกับข้าวให้สู้กินมาทันแน่เพิ่นว่าสนอกว่า
มีลี
เพื่อนยิ้มเปื่อยแท้เนาะเฮ็ดแล้วกินก็ได้จะเป็นอารมณ์ดีเนาะ
อ้าว คนอารมณ์ดีนะ
เอออารมณ์ดีเยอะตอนนี้อยู่บึงอยู่อยู่ อ่าเขาเรียกว่าบ้านสวนเนาะเอิ้นบ้านสวนก็ได้อยู่บึง ซอยสิบห้าวัดทุกใจนี่ล่ะพี่น้องมาเลาะแล้วพ่อใหญ่พลมาเลาะอีกแล้วมาหาอยู่หากินอีกแล้วตามกระเยิมนะครับ <laughs> นี่ นี่เพิ่น
นี่เอาเอ็นออก
เพิ่นใส่เลยเอาเอ็นออกเอาไว้ถ้าออม เอาเนี่ยชดชด บ่ได้ซอยจัวเลยครับก้อยชดชด อืมใส่ครับ เพียขมขม เห็นเสียมัมจกมกเพิ่นเอา อัน เนื้อนี่แซ่แซ่บีแซ่เพียเด้
แซ่เพีย
เออแซ่ให้มันแข็งกูดูซะก่อน
ต้มเพียนั่นเอาเพียไปต้ม ต้มเพีย
แล้วบาดนี้จังค่อยเฮ็ดโอ้สูตรยโสธรมันเฮ็ดคักอันนี้สูตรศรีเกตมันว่านี่ ฮะ
เออเดี๋ยวเห็นแล้ววันนี้ไหมล่ะ
เอาจังว่ามันสูตรศรีเกตมันบ่
เออสูตรศรีสะเกษ
สูตรศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกันละวะมากินกันละวะสูเนาะ
อ่า
ก็นี่ก็มีพ่อใหญ่วีกับมานี่กับแม่ใหญ่ติ๋ว เออกับพ่อใหญ่ยาวพ่อใหญ่ยาวหันมานี่ดู นี่พ่อใหญ่ยาวโอ้ยถือเบียร์อีกแล้วพ่อใหญ่ยาว เสียใจด้วยกินแล้วบ่ได้ ถอนแขวออกมาแล้ว นี่พ่อใหญ่วีก็นั่งตดโปดเตียดเปียดพ่อใหญ่ปุ้ยเลยผมขาวแล้วล่ะคือสิลักษณะเฒ่าลักษณะคน
เนี่ยเนี่ยเอาไว้เจ้ารับหน้าที่ดังไฟข่อยได้เด้อ
วันนี้อาจจะเท่าแต่มื้ออื่นอาจจะนุ่มก็ได้ยอม
เนาะมืออื่นนุ่มมือนี้เฒ่าก่อนมืออื่นก็นุ่ม
ยาเขาไว้เรียบร้อยแล้ว
ยาก็เอาไว้ให้แล้วเอาไว้ให้แล้ว นี่ครับพื้นที่เดิมแต่ว่าบรรยากาศ บรรยากาศเดิม ยามมื้อแลง เขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่าทงหน้ากรุงเทพอยู่ในเขตคลองสามวาเด้ครับนี่บ่แม่นอยู่ไกลเด้ เนี่ยบรรยากาศดีเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาถ่ายมิวสิก เอ็ม วี อยู่นี่อีก หลายๆเพลงอยู่
นี่จะคนเอา
มีเพลงสิมา
หยังมาให้
ให้พี่น้องได้ฟังกันอยู่หลายเพลง
ปังมาให้ป้าพะนะ
ว่านี่ก็มีแต่คอกไก่คอกเป็ด
เออ
เฮ็ดกับข้าวต่อไป สับเข้าไปละเนี่ยนั่น
สับน้ำมีแต่คนเฒ่ากินมันติดแขวมันยำบ่ได้
สับน้ำ แขวบ่ดี จังว่าข่อยได้ถอนแขี
แขวบ่ด
วมาสองสามเดือนแล้วนี่
เดี๋ยวเขาจะปวดที่สุดอะไรเงี้ยเงาเงี้ยอะไร
เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้า อี พี สองเนี่ยจะจัดให้ สำหรับช่องพ่อใหญ่พลพันลาวพาเลาะสนอกว่า